โอ้ยก่อนจะกินก็ต้องสวยก่อนนะจ๊ะพี่น้อง โอเค วันนี้จะมายำปูแซ่บๆให้กินเด้อจ้า แต่เห็นนี่ไม่ใช่ปูเก่าเด้อ ค่อยกินมาหลายมื้อติดเด้อจ้า ไปซื้อมาหลายรอบแล้วจ้า นี่จ้า อีกระปูจ้ากระปู เรียงเข้าไปค่ะ เรียงเรียงเข้าไปนะคะ เรียงเข้าไปนะคะ เรียงแบบนี้เด้อ แซ่บๆจวบจวบจุบยวบเรียงเข้าไปค่ะ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีนะคะ ขออนุญาตเช็ดมือหน่อยนะคะอุ้ยไม่ใช่ ขออนุญาตเช็ดมือก่อนนะคะ นี่ค่ะ อีปูค่อยเห็นไหมคะเว้ยอ่ะหกแม่เดี๋ยวนะคะ อ่ะวาง ผักโรยวัว อ้าว โรยไป โรยไป โรยไปนะคะ โรยไป โรยไป และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผักชีโรยค่ะ ผักชีนี่ค่อยมักเด้อ ค่อยมักหลายผักชีนี่อ่ะโรยไปนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ได้เลยปลาร้า ค่อยไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เด้อ แต่ค่อยมักเฉยๆแล้วจ้า เอาเก็บใส่จานไปก่อนจ้าอ้าว แล้วก็ราดน้ำปลาร้าไปนะคะ ตามเราชอบอะเนาะ เราชอบขนาดไหนเราก็ใส่ไปขนาดนั้นนะเนาะ เอาตามที่เราชอบ ไม่มีถูกผิดเด้อ อ้าว ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด หาของกินหรูๆกินจักหน่อยจ้า ปูนี่ซื้อมาหลายครั้งแล้วเด้อ ช่วงนี้กินปูติดต่อกัน จะร่วมอาทิตย์แล้วเด้อ แต่บ่ค่อยได้ถ่ายลงให้ดูเด้อ กลัวเพื่อนๆเบื่อเด้อ แล้วก็แหมจักหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆ คนดังๆเขาก็ทำคลิปกินเนี่ยแหละจ้า เราก็เจริญรอยตามเขาเนาะ หาคลิปดังๆ เราเผื่อเราจะได้ดังๆเหมือนเขาบ้างเนาะกับคลิปกินนี่แหละจ้า โอ้แซ่บอีหลีเด้อ ปูนี่เด้อ ปู ปูตัวใหญ่ๆเด้อจ้า ปูตัวใหญ่ๆเห็นบ่จ้า ปูค่อย จัดจ้านอยู่เด้อ แต่เอ้ย เพื่อนก็จะงงเนาะว่า เอ๊ะทำไมคลิปกินมันไม่กินให้ดูเลยเนาะ จะบอกว่าช่องค่อยนะไม่ค่อยได้กินเลยจ้า ติด ติดเมาส์มอยโซว้าโซเลโซเลหกเรียบร้อยจ้าหกเรียบร้อยหกเรียบร้อยโอ้ยวีไปวีมาหกเรียบร้อยลอยออกจากจานค่อยเรียบร้อย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อหกแล้วจ้าหกแล้วจ้าเป็นจังใดละจ้าแซ่บบอแซ่บบออีทีนี่แซ่บบอหกเรียบร้อย พี่น้องเอ้ยหกคักๆแค่นี้ก่อนเด้อ ไปกินยำปูก่อนเด้อ